ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ พบกับ Mommy Teenews เช่นเคยนะคะ เจอกันมีข่าวมาอัปเดตให้ฟังกันเป็นประจำนะคะ คลิปนี้นะคะนำมาฝากสำหรับใครที่รอฟังข่าวนะคะ การลงทะเบียนใหม่นะคะ ในปี หกห้า ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ วันนี้นะคะมีอัปเดตเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ เรามาติดตามด้วยกันนะคะ ล่าสุดนะคะนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็เปิดเผยว่าสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นในส่วนของกระทรวงการคลังก็ได้ส่งเรื่องไปยังเลขาคณะรัฐมนตรีแล้ว อยู่ระหว่างให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบ จึงไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าเรื่องจะนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.เมื่อไหร่ แต่อย่างไรก็ตามในระหว่างที่รอเรื่องเข้าครม.นะคะ กระทรวงการคลังก็ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมในด้านอื่นๆ แบบคู่ขนานไปด้วย เช่นการเปิดลงทะเบียน เพราะเมื่อครม.อนุมัติก็จะสามารถดำเนินการต่อได้ทันที เพื่อให้การเปิดลงทะเบียนเกิดขึ้นเร็วที่สุด โดยเงื่อนไขเบื้องต้นนะคะในการบัตรในการสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะต้องมีสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ รายได้ทั้งครอบครัวรวมแล้วไม่เกิน สองแสน บาท ไม่มีหรือมีทรัพย์สินทางการเงิน เช่นเงินฝากธนาคารสลากออมทรัพย์พันธบัตร ตราสารหนี้รวมทั้งสิ้นไม่เกิน หนึ่งแสน นะคะ ใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ ลงทะเบียนที่จุดรับลงทะเบียนได้แม้ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ผู้ถือบัตรสวัสดิการเก่าต้องลงทะเบียนใหม่ หากถือครองกรรมสิทธิ์บ้านพร้อมที่ดิน จะต้องเป็นบ้านหรือทาวน์เฮาส์พื้นที่ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวา ส่วนห้องชุดต้องมีพื้นที่ไม่เกิน สามสิบห้า ตารางวานะคะ กรณีที่เป็นที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตร มีพื้นที่ได้ไม่เกิน สิบ ไร่ หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่น ไม่ใช่เพื่อการเกษตรจะต้องมีพื้นที่ไม่เกิน หนึ่ง ไร่นะคะค่ะนี่คือข่าวล่าสุดนะคะของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ แน่นอนว่าเรื่องยังไม่ได้เข้าครม.นะคะ แต่ทางกระทรวงการคลังนะคะเขาก็เริ่มดำเนินการนะคะในการเตรียมตัวลงทะเบียนไว้แล้วละนะคะ หากประกาศจากครม.เมื่อไหร่ก็จะได้เริ่มลงทะเบียนเมื่อนั้นนะคะ ค่ะนี่คือข่าวล่าสุดนะคะ ข่าวคือนี่คือข่าวล่าสุดนะคะ ยอมรับว่าการลงทะเบียนใหม่สวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเป็นอะไรที่ใช้เวลามากเพราะเนื่องจากติดสถานการณ์โควิดนะคะ เราก็ติดตามข่าวกันมาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้า Mommy Teenews มีอะไรมาอัปเดตอีกก็จะมาเล่าให้กับทุกท่านฟังก่อนใครนะคะ ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ที่มีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะ ช่วงนี้ออนไลน์กำลังมาแต่ถ้าใครนะคะสนใจ แต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะ เพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆ ที่มีคอร์สเรียนพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะ ท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะ จากราคาปกติ ห้าพันแปดร้อย บาทเหลือเพียง เก้าสิบแปด บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะ สามารถทักทีได้ตาม ไอ ดี ไลน์ นี้เลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ